สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบกับออมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ออมๆก็ได้อ่าทอดปลาร้านะปลาร้าตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ที่อ้อม มักเองนะอ้อมมักปลาร้าเองนะคะ ใส่ปลาตัวใหญ่ๆอ่าเป็นปลาอ่า คล้ายๆกับปลานิ่นบ้านเฮานะคะ แต่ว่าเป็นปลาทะเลนะเป็นปลาที่ประเทศกรีซเนี่ยค่ะ เนื้อเขาคล้ายๆกันนะคะอ้อมก็เลยเอามา ทำเป็นปลาร้าตัวเอาไว้ถ้า ทอดกินหรือเอาไว้ถ้าเฮ็ดปลาร้าซับนะคะโอเคนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเป็นตัวแบบนี้นะคะ แซ่บๆนะคะกะสิมีหัวหอมนะคะหอมหอมแดงนะคะหั่นมาแล้วก็ มีพริกทอดนะคะพริกทอดเผ็ดเผ็ดด้วยค่ะ กระเทียมกระเทียมกระเทียมทอดนะคะแล้วก็จะมีอันนี้ ผักชีผักชี หอมบ้านเฮานะคะมีมะนาวด้วยนะคะ มะนาวนี่เราจะเอามา บีบใส่ต้นปลาร้าอุ้ยออมน้ำลายไหล มาบีบใส่น้ำกันค่ะมี ป้าด น้ำลายไหลเด้ ใส่มะนาว มะนาวนี่เปรี้ยวก็สิลดความเค็มลงได้นำแน่เนาะค่ะเนาะ อ้อมก็สิมีผักชีลาวมานำเด้อค่ะเนาะสิเอามากินกับเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวนั่นเองนะคะมาเด้อมาเด้อบาดนี่เนี่ย หิวแล้วหิวแล้ว น้ำลายไหลเด้เอาคุย นี่นะอุ้ยตาแซ่บเด้อ ป้าดโต มึงได้ค่ะนี่อุ้ยเนื้อสีแดงๆน้ำลายไหล คุยผัก อ่าหัวหอมใส่น้ำกัน อืม อืม แบบ แซ่บนะคะ ใส่พริก อืม แซ่บอีหลี อืม มึงนะคะเนื้อเนื้อนะคะเนื้อแบบออกแดงๆนะ แซ่บ กินผักไปนำ อืม แม่เมืองไกลๆคืออัน อันปลาสมนะคะเนาะ แต่ว่าเป็นปลาเป็นปลาร้านะคะ คุยหลายบ่ได้เด้อสิเข้ม คุยหลายเดี๋ยวเข้ม อืม แซ่บ จำบ่ได้จำบ่ได้เพราะว่าเนื้อเขาแข็งนะ เนื้อเขาสิบ่ได้ไปเปื่อยเนาะ เขาจะออกแข็งๆตันๆนะ อืม ชื่อล่าว่างแล้วเนี่ย อืม อืมคุยคำใหญ่ๆมันกันนะสิเข้มแห้งบ่เนาะ อ่า อืม <laughs> มากินน้ำกันเด้อจ้าลืมเอิ้น มาเด้อจ้าทุกคน อืม กระเบยเข้มแห้งนะคะ เพราะว่าเราบีบมะนาวลงไป อืม พริกนี่เผ็ดเผ็ดเลยจ้ะ พริกนี่เผ็ดมาก อืม บีบมะนาวใส่อีกเนี่ย เผ็ดได้บาทเนี่ย พริกอ่อนนะเผ็ดเผ็ด อืมสุดยอด อืม หัวหอมแดงหอมแดงซอยนะจ๊ะ อืม แซ่บหลาย แนมเห็นอยู่บ่เนี่ย แนมเห็นปลาอ้อมบ่ยับออกกันนะ บังปลาอ้อมมาเลย เนี่ย มาไว้เนี่ย อืม ปลาตัวเขา เขาเมดปั่นบาดใหญ่หนึ่งแล้วค่ะเมื่อกี้เนี่ยแซ่บหลาย หิวเข่าน้ำ มาเด้อมาเด้อทุกคน อืมสิ คุย นี่มีกลางน้ำไหมคะ อืม อืม แซ่บจนลืมเข้มนะคะ อืม บีบมะนาวใส่อีกตัดเข้ม ว้า ที่จริงออมมี่อัน ออมเฮ็ดปลาร้าทุกปีนะคะออมก็ลืมเอามาทอดเด้ ลืมข้าว อืม ผู้ใดผู้ใดมักกินทอดปลาร้าค่ะ ปลาร้าตัวตัว ปลาร้าปลานิลนี่แห้งแซ่บนะคะเนาะ แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ เบิ่งเนี่ยค่ะเนื้อเนื้อปลา เนื้อปลา คักอีหลีนะคะนี่เนื้อแน่นๆนะ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บนะแซ่บนะ อืม เริ่มกั้ง เอาก้างออกเอาก้างออก อืม บ่แม่นปลาทอดเด้อค่ะนี่ปลาปลาปลาร้าทอด มีรสชาติเค็ม แต่ว่าเฮาอัน เฮาบีบบักนาวลง เฮาบีบบักนาวลงกะ สิซอยตัดเค็มออกได้นะคะ บีบมันเอา บีบมะนาวลง ว้าว แซ่บปัน อืม กระเทียม เอาข้าวมาตุ๋ยจ้ะเอาข้าวมาตุ๋ย เอาข้าวมาคุย คำใหญ่ๆมาเด้อจ้ะทุกคนนะคะกิน ข้าวเหนียวกับ ปลาร้าทอดน้ำกันนะคะแซ่บแซ่บ คำใหญ่กว่าเราออกกันมันสีเข้มแห้ง <laughs> อืม อืม เอาเอาข้าวหมด จกข้าวจะข้าวก่อนนะ อ้ายข้าว มื้อนี้กินหมดหลายหลายอาจำน้ำมะนาว อืม อืม กลาง โอ้ยน้ำมูกไหลแล้วจ้ะเผ็ด สิบกว่านาที เวลาไม่คอยท่าจริงๆตัวเนี่ย <laughs> แซ่บ กินจนสิหมดตัวหนึ่งแล้วจ้ะ เดี๋ยวบีบมะนาวใส่อีกก่อน เมื่อกี้นี่ memory เต็ม <laughs> memory เต็มนะคะเมื่อกี้ <laughs> ก็เลย หยุดต้องต้องหยุดลบ ลบวิดีโอออก โอ้ยก็เลยอัน บ่ต่อเนื่องปานใดนะคะมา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 กินต่อค่ะ มากินต่อเนาะโอ้ยกำลังแซ่บเลยเมื่อกี้ แนมไปแนมมาจังใดอันวิดีโอหยุดเล่นแต่เหิงมื้อเนี่ย <laughs> เพราะว่าเมมเต็ม อืม เนี่ยแบบ อืมเหลือ เหลือตัวหนึ่งเอาไว้กินรอบหน้า อ้าวตัว กินปลาร้าทอดเมดเป็นโต ปลาไตเป็นแต่ทำงานหนักจังมันเนี่ย จำจำ จำนำเอามะนาว <laughs> อืม แซ่บ อืม สุดยอด อืม อืมพอละ นี่ ปลาร้าทอดปลาร้าตัวใหญ่ๆทอดนะคะแซ่บ คือแน่มาเห็นอ่ะโอเค สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อ้อมก็อิ่มแล้วนะคะแล้วก็ขอโตไปก่อนนะคะ แซ่บค่ะกิริปลาร้าตัวใหญ่ๆถ้าเอามาทอดนะคะแซ่บนะคะอันนี้เป็นปลาที่เป็นปลาทะเลที่อ้อมเอามาหมักเป็นปลาร้านะคะ หัวแต่สิเอามาทอดเนี่ยค่ะอยู่อยู่น้ำกันตั้งหลายปีอ้อมลืมนะคะ แซ่บคัก กับข้าวเหนียวนะคะเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกการติดตามคือเก่าเนาะค่ะเนาะขอบคุณอ่า อ่าทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอต้อนรับอ่า คนที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ออมน้ำเลยด้วยค่ะเด้อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออมลงนะคะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้ตลอดมานะคะกับอีกหลายๆคนที่ อ่า บ่ได้เปิดเผยโตนะคะที่เขามาชมคลิปให้นะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะพบเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะว่าสิพาไปเที่ยวไสหรือสิพากินหยังเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า ให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้อค่ะเด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยเด้อค่ะเด้อ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ